เคยสังเกตกันไหมครับว่าเวลาเราดู Anime สักเรื่องเนี่ยโดยเฉพาะแนวเลิฟคอมเมดี้มันจะต้องมีตัวละครประเภทหนึ่งที่โผล่มาพร้อมกับสกิลปลุกพระเอกตอนเช้าทำข้าวกล่องมาให้ หรือไม่ก็บ้านอยู่ติดกันชนิดที่ปีนระเบียงหากันได้ ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงเรื่องของเพื่อนสมัยเด็ก หรือในภาษาญี่ปุ่นที่มีคำเรียกว่าโอซานานามิจินั่นเอง ในวันนี้ผมจะไปขุดคุ้ยมาว่าทำไมทำไม ญี่ปุ่นถึงคลั่งไคล้กับการใส่เพื่อนสมัยเด็กเข้ามานักหนา เขาใส่มาเพื่ออะไร ใส่มาเพื่อเป็นกระสอบทรายทางอารมณ์หรือเปล่า แล้วสถิติที่บอกว่าเพื่อนสมัยเด็กมักนกเนี่ย มันจริงแท้แค่ไหนกันเชียว เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังเองครับ ก่อนอื่นเราต้องมาคุยกันเรื่องความจำเป็นทางสังคมกันก่อน คือหลายคนอาจจะคิดว่าคนเขียนบทขี้เกียจปูพื้นฐานตัวละครใหม่หรือเปล่า คำตอบคือก็มีส่วนครับ แต่เหตุผลจริงๆเนี่ยมันลึกซึ้งมากกว่านั้น มันเป็นเรื่องของกำแพงครับ คุณต้องเข้าใจก่อนว่าสังคมญี่ปุ่นเนี่ยเขามีคอนเซปต์ของเรื่องอุนจิกับโซโตะ หรือถ้าเป็นภาษาไทยคือคนในกับคนนอกครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่เข้มข้นมากสำหรับคนญี่ปุ่นเลย การจะให้พระเอกไปจีบสาวแปลกหน้าเนี่ยในโลกความเป็นจริง มันต้องผ่านขั้นตอนเยอะมากนะ ต้องแนะนำตัวต้องคุยเรื่องดินฟ้าอากาศ ต้องรักษามารยาท โอ้ยเสียเวลา Anime ตอนหนึ่งมีเวลาฉายแค่ ยี่สิบ นาที จะมามัวจีบกันแบบสุภาพชนไม่ได้ นี่แหละครับ คือจุดที่เพื่อนสมัยเด็กกลายเป็นทางลัดระดับเทพเจ้า เพราะเพื่อนสมัยเด็กถือเป็นคนในหรืออุนจิมาตั้งแต่เริ่มเรื่อง พวกเธอมีสิทธิพิเศษระดับ วี ไอ พี ที่สามารถเดินดุ่มๆเข้าห้องนอนพระเอกได้โดยที่พ่อแม่ไม่ว่า แล้วสามารถด่าพระเอกว่าบ้ากะได้โดยไม่ต้องเกรงใจด้วย นี่คือกุญแจดอกสำคัญที่ทำลายกำแพงทางสังคมลง ทำให้คนดูรู้สึกผ่อนคลายและเป็นกันเอง ทันทีที่เห็นหน้าพวกเธอ แถมยังมีเรื่องจิตวิทยาที่เรียกว่าอามาเอะอีก มันคือความต้องการลึกๆของผู้ชายญี่ปุ่นที่อยากจะกลับไปเป็นเด็ก อยากจะมีคนคอยโอ๋คอยดูแลเหมือนแม่ดูแลลูก ใช่ครับ เพื่อนสมัยเด็กใน Anime เนี่ย ฟังก์ชันหลักๆก็คือแม่คนที่สองนั่นเอง ทำกับข้าวให้ ปลุกให้ตื่น บ่นเรื่องการแต่งตัว มันตอบสนองความแฟนตาซีของผู้ชายที่อยากมีแฟนที่รู้ใจเราไปหมดซะทุกอย่างเลย โดยที่เราไม่ต้องเอ่ยปากพูดอะไรสักคำ ฟังดูขี้เกียจนะ แต่ก็นั่นแหละครับ มันคือเสน่ห์ของพวกเธอ ทีนี้ลองย้อนเวลากันสักหน่อย เพื่อนสมัยเด็กเนี่ยไม่ได้เพิ่งโผล่มานะครับ แต่อยู่คู่กับวงการการ์ตูนมาตั้งแต่ยุครุ่นพ่อผมเลยก็ว่าได้ ถ้าจะหาต้นตอนจริงๆเนี่ยต้องย้อนไปที่ยุค หกสิบ เจ็ดสิบ นู่นเลย ยุคนั้นมีการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่มีชื่อว่าโจสิงห์สังเวียน ถ้าใครรู้จักเรื่องนี้ผมขอเรียกคุณว่าคุณพ่อหรือคุณลุงนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่รู้จักเนี่ย เรื่องนี้เนี่ยเป็นการ์ตูนแนวนักมวยระดับตำนานที่สะท้อนภาพชีวิตของสังคมญี่ปุ่นช่วงหลังยุคสงครามโลก เอาล่ะกลับมาที่หัวข้อเพื่อนสมัยเด็ก ในเรื่องนี้เนี่ยมีตัวละครที่ชื่อว่าโนริโกะครับ เธอคือสาวน้อยในสลัมที่โตมากับพระเอก โนริโกะนี่แหละคือบรรพบุรุษของเพื่อนสมัยเด็กสายนกเลยครับ คือเธอทั้งแสนดีเฝ้ารอพระเอก แต่พระเอกเรามัวแต่ไปต่อยชาวบ้านเลือดเข้าตา สุดท้ายโนริโกะก็ต้องไปแต่งงานกับเพื่อนพระเอกแทน อ้าว จบข่าวเลย นี่แหละครับ คือโศกนาฏกรรมยุคแรกเริ่มเลยก็ว่าได้ แต่จุดเปลี่ยนจริงๆที่ทำให้เพื่อนสมัยเด็กกลายเป็นนางเอกในอุดมคติ จนคนทั้งโลกต้องกราบกราน คือยุค แปดสิบ ครับ กับตำนานที่มีชื่อว่า ทัช หรือทัชยอดรักนักกีฬาของอาจารย์อาราจิครับ เรื่องนี้เป็นมังงะและ Anime แนวกีฬาโรแมนติก ที่เรื่องราวไม่ใช่แค่เรื่องของการแข่งขันเบสบอล แต่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ ความรัก และการเติบโตของวัยรุ่นที่แฝงไปด้วยความอบอุ่นและกินใจ โดยในเรื่องเนี่ยจะมีตัวละครหนึ่งที่มีชื่อว่าอาซากุระมินามิ เธอคือเพื่อนสมัยเด็กที่สมบูรณ์แบบ สวย เก่ง ฉลาด บ้านก็อยู่ติดกัน พ่อก็สนิทกัน คือถ้าพระเอกไม่แต่งกับคนนี้เนี่ยก็ไม่รู้จะไปแต่งกับใครแล้ว มินามิทำให้โลกเห็นว่าเพื่อนสมัยเด็กคือนางเอกตัวจริง ที่ไม่มีใครมาโค่นล้มได้ แต่นั่นมันยุค แปดสิบ ครับ พอเข้ายุค เก้าสิบ เกมจีบสาวแนว Visual Novel ก็เริ่มเข้ามาในตลาด แล้วเกมจีบสาวในตำนานที่ผมจะพูดถึงก็คือ โทกิเมกิ เมโมเรียล เกมนี้นะครับ เราจะได้รับบทเป็นพ่อหนุ่มนักเรียนชายที่เพิ่งเข้าเรียนในโรงเรียนมัธยมปลายคิราเมกิ เป้าหมายสูงสุดของเกมนี้คือการได้รับคำสารภาพรักจากหญิงสาวในวันเรียนจบ ภายใต้ต้นไม้ในตำนานหลังโรงเรียน ซึ่งเชื่อกันว่าใครที่สมหวังที่นี่เนี่ยจะมีความสุขตลอดไป ซึ่งรูปแบบการเล่นก็จะให้เราพัฒนาตัวเอกชายของเราทั้งด้านการเรียน การกีฬา แบบหลายด้านมากๆเลยครับ ทีนี้ในเกมเนี่ยจะมีตัวละครสาวในตำนานคนหนึ่งที่มีชื่อว่าฟูจิซากิชิโอริ เธอคนนี้ไม่ใช่เพื่อนสมัยเด็กแสนดีที่รอให้เราเข้าไปรักนะครับ แต่เธอคือบอสใหญ่ บอสที่ฆ่าไม่ตาย เธอสเปคสูงเฉียดฟ้า เรียนเก่ง กีฬาดี มารยาทงาม ผู้เล่นจะต้องปั้นพระเอกให้เก่งระดับเทพเจ้าถึงจะจีบเธอติด ชิโอริทำให้สถานะเพื่อนสมัยเด็กกลายเป็นรางวัลสูงสุดที่ต้องใช้ความพยายามแลกมา ไม่ใช่ของตายอีกต่อไป เออ แล้วก็ผมไปเห็นผ่านๆมาว่าเกมนี้เนี่ยเพิ่งมีฉบับ remaster ไปเมื่อปีที่แล้วอีกด้วย ผมไปนั่งฟังมาจากช่องพี่ผ้ากุ้งมาเจนด้ามาครับ เออสวัสดีครับพี่ผ้ากุ้ง เอาละเรามาพูดถึงยุคถัดมา เป็นยุคมืดของเพื่อนสมัยเด็กเลยก็ว่าได้กับยุค สองพัน เป็นต้นมาครับ หรือยุคแห่งฮาเลม นี่คือยุคที่สาวคนแรกที่พระเอกเจอคือนางเอก ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นนักเรียนย้ายมาใหม่ สาวตกจากฟ้าหรือมนุษย์ต่างดาว ส่วนเพื่อนสมัยเด็กน่ะเหรอ มักจะโผล่มาตอนที่สองเพื่อมาทำหน้าแบบตกใจว่า เอ๊ะ ยายนี่ใคร แล้วก็จบลงด้วยการเป็นตัวประกอบที่คอยสนับสนุนความรักของคนอื่น ตัวอย่างที่เจ็บปวดที่สุด เจ็บจนคนดูเนี่ยอยากจะเผาหนังสือทิ้งเลย คือเรื่อง Nisekoi ครับ หรือรักลวงป่วนใจ โอโนเดเระโคซากิ เพื่อนสมัยเด็กที่แสนดี ใจตรงกันกับพระเอกมาเป็นสิบปี กุญแจก็มีสัญญาก็ทำไว้ แต่สุดท้ายแพ้ให้กับหัวทองที่เพิ่งย้ายมาใหม่ และกัดกับพระเอกแทบเป็นแทบตาย นี่คือคดีฆาตกรรมหัวใจกองอวยที่โหดร้ายที่สุดเลยก็ว่าได้ และมันตอกย้ำประโยคที่ว่าเพื่อนสมัยเด็กมักนก ให้กลายเป็นสัจธรรมของโลก Anime เลย ทีนี้มาตอบคำถามที่หลายคนสงสัยกันครับ แล้วเพื่อนสมัยเด็กเคยชนะบ้างไหม หรือแพ้รวดเป็นโดมิโน จากการวิเคราะห์ที่ผมมโนและรวบรวมมาครับ ถ้า Anime เรื่องนั้นเป็นแนวฮาเลมหรือ love comedy แย่งผู้ชายเนี่ย โอกาสที่เพื่อนสมัยเด็กจะชนะเนี่ย มีต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากเลยครับ เหตุผลมันก็ง่ายมากครับ ในเชิงการเล่าเรื่องพระเอกมักต้องการความตื่นเต้นหรือการเปลี่ยนแปลง เพื่อนสมัยเด็กเปรียบเสมือนกับ comfort zone หรือบ้านเก่าที่แสนอบอุ่น แต่สาวที่มาใหม่คือการประจนภัย คืออนาคต และคนเขียนบทส่วนใหญ่มักจะเลือกให้พระเอกก้าวไปข้างหน้ามากกว่าย่ำอยู่กับที่ แต่อย่าเพิ่งหมดหวังครับ เพราะเพื่อนสมัยเด็กจะชนะขาดลอยทันที ถ้า Anime เรื่องนั้นเนี่ยไม่ใช่แนวฮาเลม อย่างในยอดนักสืบจิ๋วโคนัน รันกับชินิจิเนี่ย มีใครกล้าเถียงผมไหมครับว่าคู่นี้เนี่ยไม่ลงเอยกัน ต่อให้ไฮบาระจะเคมีดีแค่ไหน แต่รันคือเจ้าของสัมปทานหัวใจตั้งแต่ตอนที่หนึ่งยันตอนที่ หนึ่งพัน กว่าๆชนะแบบใสๆเลยครับ แต่ส่วนตัวผมจิ้นไฮบาระกับชินิจิแบบพ่อหนุ่มนักสืบกับแม่สาวนักทดลองเย็นชา แต่ก็รู้ดีว่าเป็นเรือผีที่ไม่มีวันเกิดขึ้นจริงครับ หรือในฟูเมทัลอัลเคมิสวินนี่ล็อกเบลนี่ก็เป็นเพื่อนสมัยเด็กที่จบแบบ happy ending แต่งงานมีลูกมีเต้ากันไปเรียบร้อย อีกเรื่องอย่างโทโมจัง Is a Girl เรื่องนี้ใหม่ขึ้นมาหน่อย เรื่องนี้นะครับสร้างมาเพื่อกู้ศักดิ์ศรีเพื่อนสมัยเด็กโดยเฉพาะ นางเอกเป็นเพื่อนสมัยเด็กสายห้าวที่พยายามทำทุกอย่างให้พระเอกมองว่าเป็นผู้หญิง ถึงจะมีเรือมิสุสุที่หน้าตาเหมือนไรเดนในเกนชิน แต่เรื่องนี้ชื่อเรื่องก็คือโทโมจังใช่ไหมล่ะ นางเอกก็ต้องโทโมจังเพื่อนสมัยเด็กสิครับ สรุปง่ายๆก็คือถ้าเรื่องไหนพระเอกต้องไปกู้โลกไปสู้รบตบมือ เพื่อนสมัยเด็กจะเป็นที่พักพิงทางใจที่พระเอกขาดไม่ได้ และจะชนะในที่สุด แต่ถ้าเรื่องไหนเนี่ยพระเอกวันๆไม่ทำหารอะไรเลย นอกจากสะดุดล้มทับสาวไปวันๆเนี่ย เพื่อนสมัยเด็กในเรื่องนั้นเนี่ยเตรียมตัวกินแห้วได้เลยครับ และด้วยความที่คนดูเริ่มทนไม่ไหวกับการพ่ายแพ้ที่ซ้ำซากเนี่ย ยุคปัจจุบันเราเลยมีเทรนด์ใหม่ที่เป็นการล้อเลียนความพ่ายแพ้นี้ซะเลย เรามีเรื่องอย่าง Osamake ที่ชื่อเรื่องแปลตรงตัวว่า love comedy ที่เพื่อนสมัยเด็กไม่มีวันแพ้ คือเขาประกาศกันตั้งแต่ชื่อเรื่องเลยว่า เฮ้ย เรื่องนี้เนี่ยเพื่อนสมัยเด็กไม่แพ้นะเว้ย เป็นการแก้แค้นของเผ่าพันธุ์เพื่อนสมัยเด็กที่สะใจมากๆเลยครับ หรือล่าสุดที่กำลังดังระเบิดระเบ้ออย่าง รักครั้งนี้มีคนนกเยอะไปไหม เรื่องนี้พีคมากครับ คือการรวมแก๊งนางรองที่นกจากพระเอกในเรื่องของตัวเองมารวมตัวกัน โดยเฉพาะน้องอันนาเนี่ยที่เป็นเพื่อนสมัยเด็กแล้วโดนเทแบบสดๆร้อนๆเลยนะ เรื่องนี้เปลี่ยนมุมมองใหม่เลยครับ แทนที่จะมานั่งลุ้นว่าจะชนะไหม เขาเปลี่ยนมาเป็นขายความน่ารักของผู้พ่ายแพ้แทน กลายเป็นว่าการเป็นเพื่อนสมัยเด็กที่นกเนี่ยมันมีเสน่ห์มากกว่าคนที่ชนะซะอีก ทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าเพื่อนสมัยเด็กจะถูกเขียนบทมาให้แพ้ หรือชนะจะเป็นได้แค่น้องสาวข้างบ้านหรือคุณแม่ทูลหัว แต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือ พวกเธอคือตัวละครที่มีแต้มต่อทางความผูกพันสูงที่สุด เราที่เป็นคนดูมักจะเอาใจช่วยพวกเธอเสมอ พอลึกๆแล้วพวกเราหลายๆคนต่างก็โหยหาความสัมพันธ์แบบนี้ ความสัมพันธ์ที่มองตาก็รู้ใจ ไม่ต้องสร้างภาพ และยอมรับในตัวตนที่แท้จริงของเราได้ ดังนั้นครั้งหน้าที่คุณดู Anime เนี่ย เราเห็นเพื่อนสมัยเด็กผมสั้นวิ่งคาบขนมปังมาปลุกพระเอกนั้น อย่าเพิ่งรีบถอนหายใจกันนะครับ ให้กำลังใจพวกเธอกันสักหน่อย เธออาจจะไม่ใช่คนที่นกเสมอไปก็ได้ สุดท้ายนี้ใครมี Anime เพื่อนสมัยเด็กในดวงใจเรื่องไหนอยากมาแชร์ให้ฟัง พื้นที่ใต้คอมเมนต์ตรงนี้เป็นของทุกคนละครับ ผมนี่รออ่านเลย แล้วถ้าใครที่ผ่านไปผ่านมายังไม่ได้กด Subscribe ให้เนี่ย ต้องขออนุญาตกดให้ด้วยนะครับ ส่วนวิดีโอช่อง Animorth เราจะลงทุกๆวันเสาร์และไลฟ์ทุกวันอาทิตย์หนึ่งทุ่มเป็นต้นไป สำหรับวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน บายแจ้